ควายดำฟันแท้ 3 คู่ ไม่เกิน 3 คู่ เพศผู้ ณ งานทุ่งกุลาซอฟต์พาวเวอร์แอนด์เกษตรแฟร์ครั้งที่ 1 ณ ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาทุ่งกุลาร้องไห้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ คือควายหมายเลข 1302 ครับ
1302 ดาวรุ่งยักษ์อุดรจากแสงสุรีฟาร์มครับ
รางวัลอันดับที่ 3 หรือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 คือควายหมายเลข 1402 ครับ
1402 จากอาริยาฟาร์มเจ้าเมืองไทยครับ
เหลือ 2 ตัวครับ พี่น้องครับ เหลือ 2 ตัว คือหมายเลข 1301 และ 1401 1301 มีชื่อว่าเจ้าไก่ทองลูกเก้าเจริญ เดินทางมาจากเอเอคอกควายยิ้ม จังหวัดอุทัยธานี
ครับ
ยกมือด้วยนะครับเจ้าของ <laughs> คนจูงครับ คนจูง คนจูงยกมือด้วยครับ นะครับ ตัวนี้มาจากอุทัยธานีนะครับ หมายเลข 1401 เจ้าสร้างฝันลูกของกล้วยหนองบัว เดินทางมาไกลจากอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จากอนันต์ชัยฟาร์มนะครับ ครับ จากอุบลนะครับ ยกมือด้วยครับ นี่หนุ่มหล่อหมอลำซิ่งนะครับ พี่น้องครับ ใช้สายตาพี่น้องดูว่าจะตรงกันกับท่านคณะกรรมการไหมนะครับ ใครคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะตกไปที่เจ้าไก่ทองจากอุทัยธานี ขอเสียงปรบมือด้วยครับ หรือใครยังหลง หรือใครยังหลงเสียงหล่อของหมอลำหนุ่มอนันตชัย เจ้าสร้างฝัน 1401 จากอุบลราชธานี ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และรางวัลชนะเลิศ ควายดำ เพศผู้ฟันแท้ 3 คู่ วันนี้คือควายมาจากจังหวัด ดนตรีมีไหมครับ จังหวัด อุบลครับผม
เจ้าสร้างฝันจากอนันต์ชัยฟาร์มครับผม
ยินดีด้วยนะครับ ส่วนรองแชมป์คือใกล้